คนป่าใช้ลูกศรเสียดสีจนเกิดประกายไฟ จากนั้นก็ง้างธนูยิงไปที่กองไม้ที่เตรียมไว้ ทันใดนั้นเสียงระเบิดของกองไม้ก็ดึงดูดความสนใจของชาวประมง ชาวประมงพายเรือขึ้นฝั่งเพื่อตรวจสอบ เห็นเพียงคนป่าเดินเข้ามาหา พี่เฉียงไม่พูดพร่ำทำเพลงคุกเข่าลงกับพื้นทันที เพราะเขาติดอยู่บนเกาะร้างมา5 ปีเต็ม และตลอด5 ปีมานี้ เขาใช้ชีวิตอยู่บนเกาะร้างที่เหมือนนรกแห่งนี้ แต่ก็ไม่เคยได้รับการช่วยเหลือเลย วันนี้ในที่สุดเขาก็ได้กลับคืนสู่สังคมศิวิไลซ์สมใจ เพิ่งกลับถึงบ้านได้ไม่นาน ข่าวก็รายงานเรื่องการกลับมาของเฉียงเกอ ที่แท้เขาไม่ได้เป็นแค่เพลย์บอยที่ทุกคนรู้จัก แต่ยังเป็นทายาทรุ่นที่2ที่กำลังจะได้รับมรดกพันล้านอีกด้วย เฉียงเกอถูกแม่พาไปโรงพยาบาลเพื่อตรวจร่างกาย แต่ผลลัพธ์กลับทำให้แพทย์ตกตะลึง ทั่วร่างกายของเฉียงเกอมีกระดูกหักถึง206 แห่ง และยังมีรอยแผลเป็นจำนวนมากที่ยังไม่หายดี หลังจากได้ฟังเรื่องราวทั้งหมดแม่ก็ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าลูกชายของแม่ต้องเจออะไรมาบ้างในช่วง5 ปีที่ผ่านมา เธอโอบกอดลูกชายด้วยความเจ็บปวด ต่อมาเฉียงเกอกลับมาที่บ้านพักของเขา พร้อมกับกระเป๋าเดินทางของเขาด้วย เมื่อเดินเข้าไปในบ้านสิ่งที่ต้อนรับเขาก็คือชายหัวโล้น แม่แนะนำว่าเขาเป็นเพื่อนของพ่อก่อนที่พ่อจะเสียชีวิต แต่เฉียงเกอรู้ดีว่าพ่อของเขาไม่เคย เรียนให้เพื่อนเข้ามาในบ้านของเขา ยังไม่ทันได้คิดอะไรมาก น้องสาวได้ยินเสียงจึงรีบวิ่งมา เธอแทบไม่อยากจะเชื่อเลยว่าพี่ชายที่หายตัวไป5 ปียังมีชีวิตอยู่ พี่น้องที่ไม่ได้พบกันมานานผูกอดกันแน่น แต่พ่อที่หายตัวไปพร้อมกันนั้นจากพวกเขาไปตลอดกาล5 ปีก่อนเฉียงเป็นเพลย์บอยที่ใช้ชีวิตเสเพล เขาและพ่อออกไปเที่ยวพักผ่อนในทะเลด้วยกัน น่าเสียดายที่พวกเขาประสบเหตุเรืออับปางเรือจมลง สองพ่อลูกและกัปตันเรือรอดชีวิตมาได้ แต่ในไม่ช้าพวกเขาก็ต้องเผชิญกับปัญหาการขาดแคลนอาหารและน้ำจืด พ่อตระหนักว่าอาหารและน้ำที่พวกเขามี ไม่เพียงพอสำหรับ3 คนที่จะอยู่รอด ดังนั้นเขาจึงยิงกัปตันเรือ จากนั้นก็จบชีวิตตัวเอง โดยฝากความหวังไว้กับเฉียงเกอ ในที่สุดเฉียงเกอก็ลอยไปติดเกาะร้างอย่างโชคดี เขาจ้องมองรูปถ่ายของเขากับพ่อ และตัดสินใจที่จะทำตามความปรารถนาสุดท้ายของพ่อก่อนเสียชีวิต ตอนเย็นที่บ้านเตรียมอาหารค่ำมากมายไว้ให้เขา แต่ยังไม่ทันได้เริ่ม แม่ก็จับมือของคนหัวโล้น และบอกตรงๆว่าทั้งสองแต่งงานกันแล้ว เพราะเมื่อ5 ปีที่แล้ว ทุกคนในครอบครัวคิดว่าทั้งพ่อและลูกเสียชีวิตไปแล้ว หลังจากได้ยินเรื่องนี้เฉียงเกอไม่ได้พูดอะไร หยิบผลไม้มา1 ผลแล้วกลับห้องไปนอน ชีวิตบนเกาะร้าง5 ปีทำให้เขาไม่คุ้นเคยกับเตียงนุ่มๆอีกต่อไป เขานอนลงบนพื้นแล้วก็หลับไป ตอนที่แม่เตรียมจะเรียกเขาให้ขึ้นไปนอนบนเตียง แต่ในวินาทีต่อมาเขาก็ผลักแม่ลงพื้น วันรุ่งขึ้นเฉียงเกอและพวกเตรียมตัวออกไปเที่ยวเล่น แต่ไม่คาดคิดว่าจะถูกพวกโจรลักพาตัวไป ทันทีที่มาถึงพวกโจรก็ถามเฉียงเกอ ว่าก่อนที่พ่อของเขาจะเสียชีวิตได้ทิ้งอะไรไว้ให้หรือไม่ แต่สองมือของเฉียงเกอหลุดจากการถูกมัดแล้ว เขาหยิบเก้าอี้ขึ้นมาเริ่มตอบโต้ ชีวิตบนเกาะร้าง5 ปีทำให้เขามีทักษะที่ไม่ธรรมดา พวกโจรยังไม่ทันได้ตั้งตัวเฉียงเกอก็จัดการพวกมันจนอยู่หมัด หลังจากกลับถึงบ้านแล้ว สารวัตรหลัวก็มาสอบถามถึงเหตุการณ์เฮียเฉียงเล่าว่าหลังจากที่เขาถูกลักพาตัวไป เมื่อตื่นขึ้นมาก็พบว่ามีจอมยุทธสูงบุกคลุม สีเขียวจัดการพวกคนร้ายไปแล้ว สารวัตรหลัวไม่ได้ซักถามอะไรต่อ แต่เขาก็ไม่ได้คาดคิดว่าเฮียเฉียงกำลังจะกลายเป็นจอมยุทธอย่างที่เขาเคยพูดไว้ เขามาที่โรงงานร้างของตัวเอง และปรับปรุงมันให้เป็นฐานทัพของเขา จากนั้นก็นำกล่องที่เอากลับมาจากเกาะร้างออกมา หยิบวิชาเทพเก่าแก่ในกล่องออกมา แล้วก็โยนลูกเทนนิสออกไปหลายลูก เห็นได้ชัดว่าเขามีแววตามุ่งมั่นและท่วงท่าที่สง่างาม เขายิงธนูออกไปอย่างต่อเนื่อง ในพริบตาลูกเทนนิสที่กระดอนก็ถูกตรึงติดกำแพง จากนั้นเฉียงเกอก็เริ่มฝึกสมรรถภาพทางกายเป็นประจำ การวิดพื้นกลับหัวก็ทำได้อย่างง่ายดาย แต่ถึงจะเป็นคนเก่งกาจขนาดนี้ แม่ก็ยังกังวลเรื่องความปลอดภัยของเขา จึงจัดบอดี้การ์ดให้เขาเป็นพิเศษ เฉียงเกอรู้ว่าแม่กลัวเรื่องการลักพาตัวจะเกิดขึ้นอีก ดังนั้นเขาจึงตกลงตามคำขอของแม่ให้บอดี้การ์ดติดตามเขาไป ครินบอดี้การ์ดที่เกิดมาเป็นทหารหน่วยรบพิเศษกำลังดีใจที่ได้เจอกับทายาทรุ่นที่สองที่เข้ากับคนง่ายแบบนี้ แต่กลับพบว่าเฉียงเกอหายตัวไปอย่างกระทันหัน เฉียงเกอหันไปหาเคที่อดีตแฟนสาวที่เป็นทนายความของเขา และต้องการจะกลับไปคืนดีกับเธอ แต่เคที่รู้ว่าเฉียงเกอมีความสัมพันธ์กับน้องสาวของเธอ ดังนั้นเธอจึงปฏิเสธเขาอย่างเด็ดขาด เฉียงเกอผู้ผิดหวังในความรักกลับมาที่ฐานเพื่อเตรียมเริ่มงานสำคัญ เขาทำลูกศรอย่างชำนาญ ไม่นาน ลูกศรหลากหลายรูปแบบก็ถูกผลิตเสร็จ เมื่อมีอาวุธในมือแล้ว เฉียงเกอก็เปิดบันทึกที่พ่อทิ้งไว้ก่อนเสียชีวิต ในบันทึกบันทึกถึงคนชั่วในเมืองนี้ และความปรารถนาสุดท้ายของพ่อก็คือหวังว่า เฉียงเกอจะลงโทษคนบาปเหล่านี้ เพื่อปกป้องความสงบสุขของเมืองนี้ เป้าหมายแรกของเฉียงเกอคือชายหัวโล้น ชายหัวโล้นคนนี้ใช้วิธีการที่แข็งกร้าวในการข่มเหงประชาชน และกอบโกยทรัพย์สินจำนวนมาก ประชาชนที่ยากจนที่ต่อต้านจะถูกกำจัดโดยชายหัวโล้น เฉียงเกอเตรียมอาวุธพร้อมที่จะไปลงโทษชายหัวโล้นคนนี้ ในขณะที่ชายหัวโล้นกำลังเตรียมที่จะข่มเหงประชาชนต่อไป ทันใดนั้นบอดี้การ์ดของเขาก็โดนลูกธนูยิงเข้า เมื่อเห็นดังนั้นหัวล้านจึงรีบหลบเข้าไปในรถ จากนั้นก็โดนเจียงเกอโยนออกมาจากรถ เจียงเกอเตือนหัวล้านว่า ก่อน 10 โมงเช้าวันพรุ่งนี้ให้นายโอนเงิน 40 ล้าน เข้าบัญชีของผม ไม่งั้นก็เตรียมตัวตายได้เลย พูดจบเขาก็หันหลังเดินจากไป แต่ไอ้หัวโล้นที่ชอบรังแกคนอื่นอย่างเคยกลับไม่ยอม หลังจากฟังแล้วเฉียงเกอหันกลับมายิงธนู จนไอ้หัวโล้นตกใจยืนแข็งทื่ออยู่กับที่ แล้วก็หายลับไปในความมืด วันรุ่งขึ้นเพื่อนสนิทของเฉียงเกอได้ เตรียมปาร์ตี้สละโสดให้เขา สถานที่จัดปาร์ตี้บังเอิญเป็นที่ซ่อนตัวของไอ้หัวโล้น ตอนนี้เฉียงเกอไม่ได้เป็นเพลย์บอยเหมือนเมื่อก่อนอีกแล้ว ทันใดนั้นเขาก็เห็นแฟนเก่าอยู่ในงานปาร์ตี้ เขาจึงเดินเข้าไปหาเธอเพื่อคุยกันเป็นส่วนตัว ยังไม่ทันที่เขาจะได้อธิบายอะไร เสียงโทรศัพท์ก็ดังขึ้น ปรากฏว่าเป็นเสียงนาฬิกาปลุกเวลา4 ทุ่มที่เขาตั้งไว้ แต่ในบัญชีของเขาก็ยังไม่มีเงินเข้ามาสักบาท เจียงคิดในใจว่าดูเหมือนไอ้หัวล้านจะไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตา ในขณะเดียวกันไอ้หัวล้านก็สั่งให้ลูกน้องเตรียมความพร้อมด้านความปลอดภัย พร้อมกับให้ตำรวจปิดล้อมตึกเอาไว้ ในขณะที่เขาคิดว่าแม้แต่ยุงตัวเดียวก็เข้าใกล้เขาไม่ได้ แต่เขากลับไม่รู้ว่าเฉียงเกอเข้ามาใกล้แล้ว จู่ๆไฟในตึกก็ดับ ลูกน้องทุกคนจ้องมองลิฟต์ที่กำลังขึ้นมา ประตูลิฟต์เปิดออกลูกธนูก็พุ่งออกมา ปักเข้าที่ลูกน้องคนหนึ่ง ทันใดนั้นเฉียงเกอก็พุ่งออกมา เมื่อเห็นเฉียงเกอกำลังเปิดฉากโจมตีอย่างหนัก ลูกน้องคนหนึ่งยิงกราดอย่างบ้าคลั่งไม่สนว่าใครเป็นมิตรใครเป็นศัตรู เฉียงเกอหลบอยู่หลังเสาหลบพ้นจากการโจมตีทั้งหมด เมื่อหัวโล้นได้ยินเสียงก็เริ่มรู้สึกประหม่าสักพักข้างนอกก็เงียบลง ลูกน้องจ้องมองไปที่ประตูอย่างไม่ลดละ ก็ถูกคนอื่นๆยิงตายคาที่ทันที เฉียงเกอฉวยโอกาสจัดการลูกน้องไปหนึ่งคน จากนั้นก็ต่อสู้กับอีกคนหนึ่ง หัวล้านฉวยโอกาสหนี และเรียกตำรวจมาช่วย ลูกน้องหัวหน้ารปภสู้กับเฮียเฉียงได้อย่างสูสี หัวหน้ารปภที่ล้มลงยิงปืน เฮียเฉียงโต้กลับอย่างรวดเร็วและจัดการเรียบร้อย เมื่อตำรวจมาถึง เห็นเพียงเฮียเฉียงกำลังถลายไปอย่างสบายๆ ตึกที่กำลังจัดปาร์ตี้สละโสดตำรวจถามเขาว่าเคยเห็น ชายที่สวมเสื้อคลุมสีเขียวหรือไม่ เฉียงตอบว่าตัวเองไม่ได้ออกจากปาร์ตี้เลย แต่หลูยังสงสัยว่าเฉียงอาจจะซ่อนกรีนแอโรอยู่ เมื่อเผชิญหน้ากับการตั้งคำถามของเขาเฉียงก็ประกาศรางวัลทันที ใครก็ตามที่หาชายสวมเสื้อคลุมเจอจะได้รับเงินรางวัล200 ล้าน ทันทีที่พูดจบสถานที่ก็ครึกครื้นขึ้นมาทันทีเหล่าหลัวที่ไม่มีหลักฐานจึงทำได้เพียงเดินจากไปอย่างจำใจ ในขณะเดียวกันกวงโถก็ร้อนใจอย่างมาก ถึงแม้กรีนแอโรจะไว้ชีวิตเขา แต่เขาไม่คิดว่ากรีนแอโรจะใช้ลูกธนูที่มียาพิษโอนเงินในบัญชีออกไปอย่างเงียบเชียบ เงิน 40 ล้านที่นอนนิ่งอยู่ในบัญชี อีกด้านหนึ่งพี่เฉียงได้เงิน 40 ล้านจากไอ้หัวล้านแล้ว รีบนำเงินก้อนนี้ไปแจกจ่ายให้เร็ว 26 89 โมเม L 34 0 11 43 PB พาวแครซิ2 8 0 0 0 0 ภารกิจแรกสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี เฉียงเกอขีดฆ่าชื่อหัวล้านในสมุดโน้ต เขาเป็นเจ้านายไร้ความรับผิดชอบที่ค้างค่าแรงพนักงานหลายคน เฉียงเกอจึงสวมชุดและแปลงร่างเป็นกรีนแอโรอีกครั้ง และออกตามหาเจ้านายคนนั้นในยามค่ำคืน เมื่อบริการของเจ้านายเห็นเฉียงเกอ ก็รีบพุ่งเข้าชกเขาในทันที ถึงแม้จะถูกล้อมด้วยคนถึง3คนแต่เฉียงเกอก็ยังไม่เพลี่ยงพล้ำ เขาจัดการทุกอย่างอย่างใจเย็น จากนั้นก็คว้าธนูมายิงเจ้าพวกกะล่อนทีละคน สุดท้ายก็จับเจ้านายโยนไปที่ช่องระบายอากาศ กดหัวเขาไว้เตรียมจะทำเนื้อบด จากนั้นพี่เฉียงก็เตือนเจ้านายว่าถ้าไม่ยอมคืนเงินเดือนที่ค้างจ่าย ครั้งหน้าเจอกันจะต้องจ่ายในราคาที่แพงกว่านี้ วันรุ่งขึ้นข่าวก็ออกอากาศ ข่าวเรื่องเจ้านายคืนเงินเดือน 30 ล้านหยวน ผู้คนต่างเรียกเฉียงเกอว่าเป็นทูตแห่งความยุติธรรมของเมืองนี้ และเฉียงเกอก็มีโอกาสที่จะได้รับสืบทอดทรัพย์สินของบริษัทด้วยเหตุการณ์นี้ แต่เขาต้องไปที่ศาลเพื่อดำเนินการขอใบรับรองการมีชีวิตอยู่ เพราะเมื่อ 5 ปีก่อนเฉียงเกอถูกตัดสินว่าเสียชีวิต ดังนั้นเขาจึงต้องไปยืนยันว่าตัวเองยังมีชีวิตอยู่ หลังจากพิสูจน์ตัวตนแล้วเฉียงเกอก็เพิ่งเดินออกจากประตู ก็เห็นผู้ชายคนหนึ่งกำลังให้สัมภาษณ์ และผู้ชายคนนี้ก็คือหนึ่งในคนที่ถูกบันทึกไว้ในสมุดโน้ต เขาไม่เพียงแต่ขายแป้งอย่างผิดกฎหมายและโจ่งแจ้ง แต่ยังฆาตกรรมคนทำความสะอาดที่ค้นพบความผิดของเขาอย่างโหดเหี้ยม เคที่แฟนเก่าของเฉียงเคยพยายามทวงความยุติธรรมให้คนทำความสะอาด แต่เนื่องจากขาดหลักฐานทำให้ผู้ชายคนนี้ยังคงลอยนวล พี่เฉียงจะไม่ปล่อยให้คนชั่วแบบนี้ลอยนวลแน่ ในขณะที่ชายคนนั้นกำลังสั่งสอนลูกน้อง พี่เฉียงก็มาถึงแล้ว ทันใดนั้นไฟก็ดับลง ห้องตกอยู่ในความมืดแล้วสว่างขึ้นอีกครั้ง ลูกน้องทั้งหมดล้มลงหมดสติ ชายคนนั้นตกใจจนหมุนตัวอยู่กับที่ ทันใดนั้นก็มีเงาดำเดินเข้ามา เมื่อชายคนนั้นลืมตาขึ้นมาอีกครั้งเขาก็ถูกแขวนห้อยหัวลงแล้ว พี่เฉียงไม่ได้ลงโทษเขาโดยตรง แต่กลับขอให้เขาสารภาพความผิดของตัวเอง ให้ความเป็นธรรมกับพนักงานทำความสะอาดผู้บริสุทธิ์แล้ว จึงไปมอบตัวกับตำรวจ หลังจากพูดจบพี่เฉียงก็ยิงธนูเฉียดชายคนนั้นไปเพื่อเป็นการเตือน เขาคิดในใจว่าถ้าหามือสังหารที่เก่งกว่ากรีน Arrow ได้ เขาก็จะปลอดภัย ดังนั้นเขาจึงไปหามือสังหารชื่อดังไปเหมา ไอ้หัวขาวมันมืออาชีพจริงๆ ไม่ใช่แค่รับปากจะจัดการพี่เฉียง ยังแนะนำให้จัดการเคที่ที่กำลังฟ้องร้องพี่เฉียงอยู่ก่อน ทั้งสองคนเลยตัดสินใจจัดการเคที่ก่อน วันรุ่งขึ้น ขณะที่พี่เฉียงกำลังพยายามง้อเคที่ให้กลับมาคืนดี พี่เฉียงผู้มีประสาทหูไวได้ยินเสียงแขกไม่ได้รับเชิญ เขาไม่พูดพร่ำทำเพลงรีบดึงเคที่แล้ววิ่งหนีไป แต่เอสมือปืนกลับขวางทางพวกเขาไว้ ตอนที่กำลังจะวิ่งหนี ผมขาวก็ปรากฏตัวต่อหน้าพวกเขาอีกครั้ง ในช่วงเวลาคับขัน ครินบอดี้การ์ดก็มาช่วย ยิงเอสมือปืนคนหนึ่งตายในสองนัด เมื่อผมขาวเห็นดังนั้นก็เข้าต่อสู้กับคริน ในฐานะเอสมือปืนมืออาชีพผมขาวก็ไม่เป็นรองคริน กดเขาลงกับพื้น แล้วหยิบมีดเตรียมจัดการคริน พี่เฉียงไม่ปิดบังความสามารถอีกต่อไปปาดาวกระจายเข้าเป้าหมายไอ้หัวขาวทันที ไอ้หัวขาวร้องด้วยความเจ็บปวดลุกขึ้นวิ่งหนี ตำรวจมาถึงที่เกิดเหตุอย่างรวดเร็ว ลุงคนนี้ไม่ชอบพี่เฉียงเอามากๆ ที่แท้ลุงโรเจอร์ก็คือพ่อของเคที่ และเขาก็พบว่าทุกครั้งที่เกิดเหตุยิงกันจะมีเงาของเฉียงเกออยู่ในที่เกิดเหตุ เขายังรู้ว่าเฉียงเกอเคยคบกับลูกสาวของเขา จึงเตือนเฉียงเกอให้ไปให้ไกลจากเคที่ และการปาเป้าโดยไม่ได้ตั้งใจของเฉียงเกอ ก็ทำให้คลินมั่นใจได้ว่าเขาต้องไม่ธรรมดา แต่เฉียงเกอกลับตอบอย่างไม่ใส่ใจว่าแค่โชคดีเท่านั้น เมื่อกลับมาที่ฐานเฉียงเกอโกรธมาก ที่ไม่เพียงแต่ผู้ชายคนนั้นไม่ทำตามที่เขาบอก ยังพยายามที่จะโต้กลับและทำร้ายเคที่ทำให้เขาเหลืออด จอห์นนี่หยิบธนู สวมหมวกเขียว เตรียมตัวไปลงโทษชายคนนั้นด้วยตัวเอง ชายที่ไม่สามารถกำจัดเคที่ได้ รู้ตัวว่าหายนะกำลังมาเยือน จึงรีบเตรียมตัวหนี แต่เมื่อเขาสั่งให้ลูกน้องเตรียมรถ เขากลับได้ยินเสียงของเจียงผ่านวิทยุสื่อสาร ชายคนนั้นถือธนูบุกเข้าไปในรังของศัตรูอย่างกล้าหาญ จัดการลูกน้องของศัตรูได้อย่างง่ายดาย เจียงตามหาชายคนนั้นที่กำลังหนีหัวซุกหัวซุน ในที่สุดก็ต้อนชายคนนั้นจนมุม แล้วเล็งธนูไปที่ชายคนนั้น ชายคนนั้นกลัวจนแทบจะฉี่ราด เขายอมสารภาพทุกอย่าง โดยไม่ต้องรอให้เฉียงเกอเค้นถาม ทันทีที่เขาพูดจบ ไปเหมาก็ปรากฏตัวอยู่ข้างหลังเฉียงเกอ ทั้งสองคนเริ่มลงไม้ลงมือกันทันที เมื่อเผชิญหน้ากับการโจมตีอย่างหนักของไปเหมา เฉียงเกอทำได้เพียงถอยร่น สุดท้ายก็ถูกเธอเตะล้มลงกับพื้น การต่อสู้ของทั้งสองยังไม่จบ ตำรวจก็มาถึงที่เกิดเหตุแล้ว ทั้งสองจึงต้องหนีไปคนละทาง พี่เฉียงเพิ่งวิ่งออกมา ก็ถูกพี่หลัวจับได้คาหนังคาเขา ไม่ทันที่พี่หลัวจะพูดอะไร เขาก็หันกลับมาแล้วใช้ลูกธนูยิงปืนของพี่หลัวกระเด็นไป กว่าเขาจะรู้สึกตัว พี่เฉียงก็หายตัวไปแล้ว ตอนที่ลุงหลัวเดินไปหยิบปืน กลับพบว่าลูกธนูคือเครื่องบันทึกเสียง เมื่อกดฟังก็ได้ยินเสียงสารภาพผิดของชายคนนั้น ที่แท้การที่พี่เฉียงถูกตามตัวโดยลุงหลัวก็เป็นส่วนหนึ่งในแผนของเขา เมื่อลุงหลัวมีหลักฐานแล้วก็สามารถนำตัวชายคนนั้นมาลงโทษได้ วันรุ่งขึ้น เพื่อพิสูจน์ว่ารอดชีวิตสเตรนเจอร์จัดงานแถลงข่าว และประกาศการกลับมาของเขาอย่างยิ่งใหญ่ ต่อหน้าสื่อสเตรนเจอร์จงใจแสดงท่าทีที่ไม่ใส่ใจเหมือนเมื่อ 5 ปีก่อน เพื่อปกป้องครอบครัวของเขา และตัวตนของเขาในฐานะกรีน Arrow หลังจากกลับถึงบ้านเฉียงเกอขีดฆ่าชื่อผู้ชายในสมุดโน้ต จากนั้นเฉียงเกอก็เปิดสมุดโน้ตอีกครั้ง แล้วเล็งเป้าหมายไปที่บิลลี่ประธานบริษัทเครื่องตรวจจับควัน เพราะเขาติดตั้งเครื่องตรวจจับควันราคาถูกให้กับครอบครัวยากจน ซึ่งเป็นสาเหตุของการเกิดเพลิงไหม้หลายครั้งทำให้มีผู้เสียชีวิตจำนวนมาก แต่บิลลี่ยังคงไม่ได้รับโทษใดๆ เฉียงเกอกลับไปที่ฐานเพื่อฝึกซ้อมตามปกติ การฝึกซ้อมอยู่คนเดียวไม่สามารถตอบสนองความต้องการของเขาได้ ดังนั้นเขาจึงหยิบธนูศักดิ์สิทธิ์และมุ่งหน้าไปลงโทษบิลลี่ ในขณะที่บิลลี่กำลังใช้ชีวิตอย่างสบาย ขวดเหล้าในมือของบิลลี่ถูกยิงทะลุด้วยลูกธนู แต่เขาไม่ได้ตื่นตระหนกเลย และบอกกับเฉียงเกออย่างมั่นใจว่า ลูกน้องของเขาจะมาช่วยในเร็วๆ นี้ สิ้นเสียง เฉียงเกอก็โยนปืนพกออกมาสองกระบอก บิลลี่เพิ่งรู้ว่าลูกน้องของเขาถูกเฉียงเกอกำจัดหมดแล้ว ในขณะที่เฉียงเกากำลังจะลงโทษเขา กลับไม่รู้ตัวว่าถูกปืนสไนเปอร์ล็อกเป้าแล้ว ชายชุดขาวถูกมือสังหารเอส เล็ง ได้ยินเสียงดังปัง ยิงเข้าที่หน้าอกซ้ายของบิลลี่อย่างแม่นยำ พี่เฉียงเห็นดังนั้นจึงยิงธนูใส่พลซุ่มยิงสองดอก แล้วรีบหลบไปหลังกำแพง ถึงอย่างนั้น แขนของพี่เฉียงก็ยังโดนลูกหลง เขาเหลือบมองไปที่บิลลี่ในสระว่ายน้ำที่ตายไปแล้ว เป้าหมายสำเร็จแล้ว พี่เฉียงกลับไปที่ฐานเพื่อทำแผล